สวัสดีค่ะพบกับมิ้นใน Vitamintbeauty นะคะ <laughs> ที่เราบอกว่าเราจะกลับมาวันที่สามสิบทุกคนเราจะมา Update สิวเราใช่ไหมที่แบบมิ้นบอกว่าสิวขึ้นเต็มคางอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเราก็ไม่ได้มาวันที่เรานัดนะคะ เพราะว่า คือมิ้นแบบพูดยังไงดีอะมิ้นมีเรียนแล้วมิ้นก็แบบมีสอบแล้วก็แบบมีงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเลยไม่ได้มาทำ YouTube โอ้ยจะบ้าตายวันนี้มาแล้วนะคะก็คือสามสิบ หนึ่งสองสามสามวันไม่เป็นไรเรายังพอร่วมอร่วยกันได้ไม่นานนะคะ <coughs> ก็ Update ดีกว่า จากที่มิ้นบอกว่ามิ้นใช้ ยาแต้มสิวตัวนี้ ที่มิ้นบอกทุกคนไปอ่ะ เนี่ยคือมันดีมันจะบอกว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่ามิ้นใช้แต่ไม่บอกไปใช้แผ่นแปะสิวหลายยี่ห้อมากประมาณสามแบรนด์นะคะ ก็คือแปะแปะแบบแปะให้มันยุบอะซึ่งมันก็ไม่ยุบหรอกทุกคนคือมันก็แบบพอแปะปุ๊บใช่ไหมสิวมันก็จากที่มันไม่อักเสบมันก็จะทำให้หัวเราขึ้นแล้วเรามาบีบต่ออะไรเงี้ยคือถ้าเราเอาออกอ่ะมันคือยุบ และสิวที่มิ้นเป็นอะมันเป็นสิวใหญ่ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยทุกคนดู เนี่ย สิว ตอนเนี้ย มัน เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนว่าอย่าบีบ <laughs> อย่าบีบ แต่ว่ามิ้นอะทนไม่ไหว <laughs> แต่ว่าทุกคน ถ้าจำเป็น อย่าบีบแต่มันมีหัวขึ้นมาใช่ไหมทุกคนแล้วคราวนี้มันก็เป็นสีขาวใช่ปะ เราก็ทนไม่ไหวที่เราจะต้องบีบมัน ดังนั้นมิ้นก็เลย บีบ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 แล้วมันก็จะขึ้นแบบเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ทุกคนดูนับนะหนึ่งสอง เนี่ยฝั่งเนี้ยทุกคนมิ้นดีใจมากแต่มันยังมีอันนี้ยังปุ่มๆอยู่ มิ้นดีใจมากที่มันยุบลงไปแล้วเพราะว่าการบีบของเรา คือการบีบสิวมันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะมันจะทำให้หน้าเราช้ำใช่ไหมมันก็อาจจะแบบไปทำให้มีสิวข้างๆอีกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมันก็ไม่ดีนะแต่ว่า มันก็เลยแบบพอใช้อันนั้นเสร็จพอเราบีบใช่ไหมแล้วมันก็มาแต้มอันเนี้ย และสิ่งที่ดีของอันเนี้ยมันก็คือ มันช่วยให้รอยดำอะ หาย รอยดำที่มันเป็นอะคือจะพูดว่าไงเดี๋ยวมันไม่ได้หายขนาดว่าหายไปเลยมันจะจางคือตรงเนี้ยมันจะเป็นสิวใช่ไหม เนี่ยเห็นปะยังมีรอยอยู่เห็นปะแต่ว่ามันไม่มีสิวแล้วนะแต่ว่าเราต้องใช้เรื่อยๆใช้เรื่อยๆแล้วมันก็จะ หายนะคะทุกคนคือมันดีจริงๆคือมัน ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบกึ่งยาที่แต้มสิวเป็นน้ำผึ้งเอ้ยเป็นน้ำผึ้ง <laughs> เป็นขี้ผึ้งนะคะคือมันจะเป็นเนื้อแบบ แบบขี้ผึ้งอะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเราก็แต้มแต้มแต้มแบบเยอะๆตอนนอนไปเลยแบบตรงไหนเริ่มปูดก็แต้มเลยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็คือแต้มหนักมากคือแบบเนี่ยแต้มไปเหอะเนี่ยทั้งหน้าที่แบบเป็นตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็แต้ม ก็คือแต้มไว้ก่อน ก็ประมาณนี้อยากจะบอกทุกคนว่าสิวมันยุบแล้วแต่นี้ยัง อันเนี้ย เนี่ยไอที่ไม่ยุบเพราะว่าไม่บีบ อันที่บีบยุบหมดแล้ว แล้วก็ทาแล้วก็มันก็แบบไปรักษาไปสมาน อันนี้ก็คือไม่บีบมันก็เป็นปูดๆอยู่อย่างเงี้ย นี่แหละ แต่จะบอกว่ามันดี แล้วก็ โอ้ ทุกคน คุยอะไรดี <laughs> เออทุกคนแบบเข้าใจคนที่เป็นสิวแบบ คือคอนซีลเลอร์อ่ะมินไม่ได้ใช้แพงมากนะ คือมินใช้อันเนี้ยของ Maybelline อ่ะทุกคนสีเบอร์ เบอร์ยี่สิบ ซึ่งมันก็ปิดแบบไม่ได้ปิดได้หมด โดยเฉพาะว่าสิวเรากำลังแดงๆ ม่วงๆด้วยการช้ำจากการกดบีบของเรา มันก็เอาไม่อยู่บางทีอ่ะ แต่แบบ เนี่ยอย่างรองพื้นเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช้แบบอะไรแพงๆนะ มันก็ได้ใช้คิวเพสเหมือนเดิมซื้อหมดแล้วก็ซื้อแต่คิวเพสเพราะว่าแต่ว่ามิ้นท์น่ะเหมือนซื้อคิวเพสสี drop กว่าหน้าไปหนึ่ง drop ไปหนึ่งเฉดอะตอนแรกเราใช้เฉดเก่าแล้วมัน มันเข้ากับผิว พอสักพักนึงเหมือนแบบ หน้ามันหมองอะทุกคน <laughs> หน้ามันดำขึ้น เหมือนประมาณว่า พอทาแล้วหน้าดำหน้าหมองอะอาจจะต้องแบบเพิ่มเฉดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหน้าลอยนะคะ เพราะว่าเราไม่ให้หน้าเราลอยอยู่แล้ว เพราะว่าเราแบบ เรามี shading ซึ่งเรา เรามีเราใช้ของเจ้านางคือเนี้ย เจ้านางมันจะมีหลายสีใช่ไหม เราซื้อสีเข้มสุดมาเฉดนี่ เฉด เฉดเพื่อให้หน้ามันไม่ไม่ลอยอะ่ะ มันก็จะ drop ความขาวที่แบบขาวทั้งหน้ากลายเป็นแบบว่า เออมีมิตงมิติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันคุมมันดีมากนะ มินก็ซื้ออยู่แค่อันเดียวแล้วก็ใส่กระเป๋าไปด้วยบางที แต่ไม่มีเวลาเติมหรอก ไม่ได้เติม ใส่ไว้แบบเพื่อความสุขเฉยๆนะคะ ทุกคนไม่ค่อยได้มาเลยอ่ะ คือตอนนี้อ่ะมา Update นิดนึงคือ มิ้นสมัครเรียนนะคะ เรียนโทอีกใบอีกอีกใบ เรียนโทอีกตัว <laughs> เรียกอะไรวะ เรียกอะไรวะ เออนั่นแหละ คือสมัครเรียน แล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยก็